สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Whispers by Breeze เสียงกระซิบของสายลมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ อืม อาจจะซ่อนอยู่ลึกๆในใจของพวกเราหลายๆคนเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของเข็มทิศที่คอยนำทางชีวิตเรา ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่เคยรู้ตัวเลยด้วยซ้ำว่ามีมันอยู่ เคยมีความคิดแบบนี้แวบเข้ามาในหัวกันบ้างไหมครับ เป็นเหมือนเสียงกระซิบเบาๆ ที่ดังขึ้นมาในวันที่ทุกอย่างมันดูเหมือนจะดีไปหมดเลยนะ มีหน้าที่การงานที่ดี มีเพื่อนฝูง มีครอบครัวที่น่ารัก แต่ลึกๆข้างในแล้ว มันกลับรู้สึกเหมือนเรากำลังยืนดูชีวิตของคนอื่นอยู่ ไม่ใช่ชีวิตของเราเอง ไอ้ความรู้สึกหว่องว่งๆเหมือนมีอะไรบางอย่างขาดหายไปนี่แหละครับ ที่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่า เรากำลังใช้ชีวิตที่ไม่สอดคล้องกับค่านิยมที่แท้จริงของตัวเองอยู่ ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่อาจจะดูเล็กน้อยนะครับ แต่บอกเลยว่าส่งผลกระทบอย่างมหาศาลต่อความสุขในชีวิตของเราเลยทีเดียว เอาละครับ งั้นเรามาเจาะลึกกันอีกหน่อยดีกว่า ว่าไอ้เจ้าค่านิยมส่วนบุคคลที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดที่เราเปรียบมันเหมือนกับเป็นเข็มทิศนำทางชีวิตของเราได้เลย ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ นะครับ ค่านิยมส่วนบุคคลก็คือแกนหลักที่กำหนดว่าอะไรสำคัญกับเราจริง ๆ ในชีวิต เป็นเหมือนบรรทัดฐานที่เราใช้ตัดสินใจในทุกๆ เรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ อย่างการเลือกคบเพื่อน ไปจนถึงเรื่องใหญ่อย่างการเลือกเส้นทางอาชีพ มันคือสิ่งที่บอกว่าเรายืนหยัดเพื่ออะไร และอะไรคือสิ่งที่เราจะไม่ยอมแลกมันไปเด็ดขาด ลองดูตารางเปรียบเทียบนี้นะครับ มันทำให้เราเห็นภาพความแตกต่างของความรู้สึกได้ชัดเจนมากๆเลย ระหว่างการใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับตัวตนของเรา กับการใช้ชีวิตที่หลงทาง ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเต็มไปด้วยความรู้สึกสงบ มีเป้าหมาย เหมือนโลกภายนอกกับโลกภายในของเรามันเป็นหนึ่งเดียวกัน ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งจะเต็มไปด้วยความขัดแย้งในใจ กระสับกระส่าย รู้สึกเหมือนกำลังสวมหน้ากากแสดงละครอยู่ตลอดเวลาเลยครับ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าเข็มทิศในใจของเรา มันเริ่มจะเพี้ยนเพี้ยนๆไปแล้ว คือเราไม่จำเป็นต้องรอให้เกิดวิกฤตใหญ่ ๆ ในชีวิตก่อนนะครับ เราสามารถสังเกตจากสัญญาณเตือนเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันได้เลย ลองมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง สัญญาณพวกนี้นะครับ มันก็เป็นเหมือนเสียงกระซิบเตือนจากข้างในของเรานั่นเอง มันไม่ใช่ความล้มเหลวนะครับ แต่มันเป็นข้อมูลสำคัญที่ทำให้เราได้กลับมาทบทวนตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกว่างเปล่า แม้ว่าจะประสบความสำเร็จแค่ไหนก็ตาม หรือความรู้สึกอิจฉาเวลาที่เราเห็นใครได้ใช้ชีวิตเป็นตัวของตัวเองเต็มที่ จริง ๆ แล้วมันคือเสียงสะท้อนจากใจเราเองครับว่า ลึกๆ แล้วเราก็โหยหาอิสระแบบนั้นเหมือนกัน และหัวใจสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ การกลับมาเป็นตัวของตัวเองเนี่ย มันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฝ่ามือในชั่วข้ามคืนนะครับ แต่มันคือการปรับเปลี่ยนเล็ก ๆ น้อยๆ ที่เราตั้งใจทำในทุกๆวัน เพื่อค่อยๆ ปรับจูนเข็มทิศของเราให้กลับมาชี้ไปยังทิศทางที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง ขั้นตอนเหล่านี้เป็นเหมือนการค่อยๆ จูนเข็มทิศของเราให้กลับมาตรงทางอีกครั้งครับ ไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเลย แค่เริ่มต้นง่าย ๆ จากการหยุดเพื่อรับฟังความรู้สึกของตัวเองก่อน แล้วค่อยๆ ปรับเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อย เช่น ลองปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเราดูสักครั้ง แค่นี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วครับ ผมไปเจอสูตรนี้จากหนังสือเล่มหนึ่งมาครับ แล้วรู้สึกว่ามันอธิบายเรื่องนี้ได้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลย คือการที่เราจะค้นพบสิ่งที่อยากทำจริง ๆ ได้เนี่ย มันต้องเกิดจาก สาม องค์ประกอบนี้ที่ลงตัว และส่วนที่สำคัญที่สุดที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยก็คือ why หรือสิ่งที่ให้ความสำคัญ ซึ่งก็คือค่านิยมของเรานั่นเองครับ เพราะมันคือเหตุผลและเป็นทิศทางของทุกๆ อย่างในชีวิต และเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับค่านิยมเนี่ย มันไม่ใช่เป้าหมายที่เราไปถึงแล้วก็จบกันนะคะแต่มันคือการเดินทางที่เราต้องคอยปรับจูนอยู่เสมอ ไปตลอดทั้งชีวิตเลย เพราะว่าค่านิยมของเรามันเปลี่ยนแปลงได้ตามช่วงวัยและประสบการณ์ครับ สิ่งที่เคยสำคัญที่สุดตอนเราอายุ ยี่สิบ อย่างความสนุกสนานท้าทาย พอเราอายุ สี่สิบ มันอาจจะเปลี่ยนไปเป็นความมั่นคงของครอบครัวก็ได้จริงไหมครับ การกลับมาทบทวนแล้วก็เช็คอินกับตัวเองอยู่เสมอ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ เพื่อให้เราได้ใช้ชีวิตที่เป็นของเราอย่างแท้จริงในทุกช่วงเวลานั่นเอง ก็หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์ในการเริ่มต้นสำรวจ และรับฟังเสียงกระซิบจากหัวใจของตัวเองกันนะครับ ลองใช้เวลาเงียบๆถามตัวเองดูอีกสักครั้ง ว่าตอนนี้เข็มทิศในใจของเรากำลังชี้ไปในทิศทางที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข และเป็นตัวของตัวเองอยู่หรือเปล่า หากชื่นชอบเรื่องราวที่ช่วยให้เราได้กลับมาทบทวนและเข้าใจตัวเองมากขึ้นแบบนี้ สามารถติดตามเรื่องราวอื่นๆ ของเราได้ที่ช่อง Whispers by Breeze นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ